ชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ออกมาตั้งโต๊ะนะคะไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษค่ะ แสดงความกตัญญูเสริมสิริมงคลค่ะ บรรยากาศวันไหว้ตรุษจีนในเขตเทศบาลนครยะลาชาวไทยเชื้อสายจีนค่ะ ต่างตั้งโต๊ะทั้งภายในภายนอกบ้านเรือน หน้าร้านค้านำเครื่องเซ่นไหว้มงคลต่างๆ ซึ่งมีทั้งอาหารคาวหวาน ผลไม้ หมูเป็ดไก่ขนมเข่ง ขนมเทียน ขนมถ้วยฟู ขนมสาลี รวมไปถึงผลไม้นะคะ อย่างส้ม แอปเปิ้ล องุ่นกล้วย น้ำชาเหล้า แล้วก็มีการนำกระดาษเงินกระดาษกระดาษทอง เสื้อผ้ากระดาษนะคะ มาวางไว้ด้วย เพื่อให้บุคคลในครอบครัวได้ร่วมไหว้เทพเจ้า ไหว้บรรพบุรุษ พ่อแม่ญาติพี่น้องที่ถึงแก่กรรมไปแล้ว แสดงถึงความกตัญญู สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของชาวจีน ตลอดจนขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวในวันขึ้นปีใหม่จีนอีกด้วยค่ะ โดยหลังพิธีไหว้เทพเจ้า ไหว้บรรพบุรุษ แล้วก็ไหว้พี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ก็จะมีการเผากระดาษเงิน กระดาษทอง เสื้อผ้ากระดาษต่างๆ เพื่อที่จะอุทิศแด่ผู้ล่วงลับ ส่งไปให้กับบรรพบุรุษได้ใช้ค่ะ รวมทั้งจุดประทัดเพื่อขับไล่สิ่งที่ไม่ดีด้วย สำหรับในวันนี้นะคะ ชาวไทยเชื้อสายจีนก็จะมีการสวมใส่เสื้อสีแดง สัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลในวันตรุษจีนของชาวจีนค่ะ ขณะที่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นวันตรุษจีนหรือว่าวันเที่ยวนั่นเอง ก็ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน ตรงกับวันอาทิตย์ รัฐบาลค่ะ ก็ได้กำหนดให้วันตรุษจีน ซึ่งเป็นวันสำคัญของชาวไทยเชื้อสายจีน เป็นวันหยุดกรณีพิเศษ ก็ทำให้วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะเป็นวันหยุดราชการชดเชยอีกด้วย เนื่องในวันตรุษจีนอีกหนึ่งวัน ซึ่งหลายครอบครัวก็จะถือโอกาสนี้แหละค่ะ ในช่วงของเทศกาลตรุษจีนที่มีวันหยุด สาม วันในปีนี้กลับไปยังภูมิลำเนาร่วมเฉลิมฉลองกับครอบครัวค่ะ
ไปดูสีสันในเขตเทศบาลเมืองยะลาค่ะ มีการต้อนรับตรุษจีนนะคะ ด้วยการประดับตกแต่งโคมไฟสีแดงสวยงามเลยค่ะ โดยทางเทศบาลนครยะลาทีมช่างไฟฟ้าได้ติดตั้งโคมไฟหลอดไฟตลอดท้ายตลอดถนนสายซีโรสเขตเทศบาลเพื่อเป็นการสร้างสีสันยามค่ำคืนให้กับเมืองยะลา ซึ่งโคมไฟดังกล่าวนั้นก็เป็นของคนไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ของจังหวัดยะลาค่ะ โดยการจัดซื้อให้ทีมงานช่างไฟของเทศบาลนครยะลาได้เป็นผู้ติดตั้งในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ขณะเดียวกันค่ะตามบ้านเรือนร้านค้าของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนในเขตเทศบาลนครยะลาเองนะคะ ก็มีการประดับตกแต่งโดยศาลเจ้าต่างๆค่ะ ก็ได้มีการจัดสถานที่ประดับดวงไฟโคมไฟสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์สำคัญนะคะของชาวไทยเชื้อสายจีนตกแต่งไว้อย่างสวยงาม ทั้งบริเวณด้านหน้าศาลเจ้าและภายในเพื่อความเป็นสิริมงคล และเป็นการแสดงให้เห็นถึงการต้อนรับเทศกาลตรุษจีนด้วยเช่นเดียวกันค่ะ